มาถึงขนาดนี้แล้วแหมคุณผู้ชมฮะมีเว็บไซต์เช็คข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ขนาดนี้ไม่ดูโรงงานไม่ได้แล้วนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูโรงงานไปพร้อมๆกันกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านไปดูว่าโรงงานของบริษัทแทนคุณบินสยามเนี่ยในการผลิตปุ๋ยเพื่อพี่น้องชาวเกษตรกรเป็นยังไงกันบ้างนะครับเอาชมเลยครับ
ใช่ใช่ ครับผม ให้ดูภาพดีกว่าครับ
ครับ
ครับผม
เรามีอยู่2โรงงานนะครับ
ฮะ
ตั้งอยู่ที่แยกนพวงศ์
ครับแยกนพวงศ์
นะครับ ครับอันนี้
ทางไปสุพรรณฮะ
อ๋
คือหน้าโรงงานของเรา
ไซน้อยครับ
อ ครับ
อีกที่หนึ่งอยู่ที่กาญจนบุรี
ครับ ครับ
นะครับกำลังผลิตของเราเนี่ยทั้ง2โรงงานเนี่ยตกวันละ 20,000 กระสอบ
อือหือ
นะครับที่สามารถผลิต support พี่น้องเกษตรกรได้นะครับ
ครับ
อันนี้คือรูปโรงงานของเรานะครับเราได้
ฮะ
ISO ตรงนี้ครับนี่คือโลโก้ ISO
อ๋อ
อืม
นี่เลย
นะครับที่ได้
นะฮะ
ISO นะครับ
ได้มาตรฐานด้วยนะครับนี่แหละฮะ
แล้วก็เรามี อันนี้คือสต็อกวัตถุดิบนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิวมัสฮิวมิกแกบเผามูลสัตว์หนังป่นอันนี้เรามีสต็อกที่มากพอนะครับ
ครับ อื ม ครับ
อันนี้คือโรงหมักวัตถุดิบอันนี้คืออินทรีย์วัตถุที่เรามีโรงหมักและนี่ครับนี่คือเครื่องไม้เครื่องมือ
อ๋อครับอ่ะ นี่ดูเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
ฮะ
เขาเรียกว่าอันนี้เป็นเครื่องเผา
ครับ
เราเผาด้วยระบบของถ่านหินการ
หิน
ทำปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะมีการเผาด้วยแก๊สกับเผาด้วยถ่าน
ฮะ ครับ ฮะ
ตอนแรกเนี่ยเราใช้ระบบด้วยการใช้แก๊ส
ครับ
แต่ว่าเรื่องของความร้อนเนี่ยมันไม่มีความสม่ำเสมอโรงงานเราก็ลงทุนเพิ่มเป็น10 ล้านนะครับเพื่อที่จะให้ทำการเผาให้เม็ดมันแกร่งขึ้นแล้วเวลาพี่น้องเนี่ยเขาบอกว่าเม็ดของสารแทนคุณเนี่ยมันดีตรงที่ว่าพอหว่านไปที่ดินเนี่ยมันจะค่อยๆ
อ๋อ ฮะ อืม ครับ ครับ อ่ะ
ปล่อยแร่ธาตุไม่ใช่ละลายหาย
ค่อยๆละลาย
อ๋อ
เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ slow release ก็คือค่อยๆปล่อยแร่ธาตุผ่านที่ดิน
ครับ
อืม
นะครับมันไม่ใช่ป่นปุ๊บหายไปทันทีอันนี้
อ๋อ คือให้มันออกฤทธิ์ได้เต็มที่
ค่อยๆค่อยๆละลายค่อยๆละลายนะครับอันนี้คือภาพของโรงงานนะฮะเครื่องปั้นเม็ดก็เป็นเครื่องจักรทั้งหมดคือไม่มีการใช้มือคนเลยทั้งสิ้นนะฮะ
ฮะ ครับ ครับ โอ้โฮ ฮะ โอ้โฮ
อันนี้คือพี่น้องก็มั่นใจได้เลยนี่คือเครื่องจักรของโรงงานเราทั้งหมด
อื้อฮือกระบวนการผลิตที่เป็นคือระบบขั้นตอนหมดทุกอย่างเลย
ใช่ครับเป็นเครื่องจักรวัตถุดิบผสมทุกอย่างหมดเลย
นะฮะ ครับอ้าวถามต่อไปแหมโอ้โฮน่าดีใจธุรกิจของคนไทยก้าวไปไกลขนาดนี้แล้วนะครับมีวางแผนธุรกิจต่อไปที่จะขยายต่อธุรกิจตรงนี้เนี่ยยังไงบ้างครับ
แน่ๆครับผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยในระยะเวลา6เดือนนับจากนี้ไปเราจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของธุรกิจ
ครับ
ของการเกษตรของธุรกิจเครือข่าย
ครับ ครับ
เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำเพียงแค่สินค้าดีนะครับ
ครับ
เรามีรายการหรรษาบ้านลูกทุ่งทางททบ
อา ครับ
5ทุกวันเสาร์เวลา 8:50 ถึง 9:15 ซึ่งเป็นพล็อตเรื่องที่พี่ยิ่งยงเนี่ยเป็นพระเอกเลยนะครับวันนี้รับบทเป็นพระเอกเลยชื่อว่า
อืมครับ อา ได้เป็นพระเอกแล้ว
พี่หรรษา
ครับ
มีพี่อุ๊ดเป็นต่อ
องศา
ครับ
ชื่อว่า Google นะครับมีพี่เขียวชื่อ YouTube
ฮะ ครับ อ๋อ
แล้วก็มีพิมพ์จ๋ามีศิลปินดาราเข้ามาร่วมสนุกกันในซิทคอมที่เราทำ
โอ้โฮน่าดูเลย
เราก็ไปถ่ายที่โรงงานพล็อตเรื่องที่ผมเขียนเนี่ยก็จะเป็นพล็อตเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างธุรกิจสารแทนคุณนั่นแหละแต่เป็นเรื่องราวที่สนุกสนานอยู่ในรายการหรรษาบ้านลูกทุ่ง
อืม ฮะ คือดูแล้วรู้สึกว่าแหมมันเข้าใจง่ายๆไม่ใช่ยากอะไรเกินกว่าที่พี่น้องชาวเกษตรกรจะทำความเข้าใจได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
รายการของเราเนี่ยมันเป็นสาระที่สำคัญก็คือเกี่ยวกับการช่วยกันแนะนำคนให้ช่วยกันดูแล อากาศดูแล
ครับ
มลภาวะของโลกด้วยก็จะเป็นการ
อา ครับ
เชิญชวนพี่น้องช่วยกันปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยลักษณะแบบนี้
อืม
และช่วยกันปลูกข้าวแล้วก็ใช้สารแทนคุณบัวสาเพื่อจะช่วยโลกในการที่จะไม่ให้โลกร้อนใน
ครับ ครับ
ลดสารเคมี
อนาคตต่อไปเพราะลดสารเคมีอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ฮะ
ใช่ครับ
ฮะอะไรคือหัวใจสำคัญคือจุดหลักๆที่เป็นจุดเด่นสารแทนคุณบัวหันษาของทางบริษัทเราครับ
เรามีสารสเกล่าซึ่งมาเติมเต็มให้กับสารแทนคุณบัวหันษา
ครับ
สารสเกล่าหรือท่านผู้ชมที่เคยเห็นควอนตัมนะฮะนั่นแหละคือ ผงสเกล่าเนี่ยนำผสม
อืม
ทำให้เกิดปฏิกิริยาใต้ดินนะฮะ
ครับ ฮะ
นะคุณป๊อบ
ใช่ครับ
เป็นยังไงฮะ
คือ ภายใต้ดินเนี่ยมันจะมีประจุไฟฟ้า
ครับ
คือร่างกายของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวมันจะเกิดประจุไฟฟ้าก็คือขั้วบวกขั้วลบเช่นเดียวกันพืชเนี่ยมันก็เดินทางด้วยการนำสารอาหารใต้ดินมาใช้เพราะฉะนั้นไอตัวพลังงานสเกล่าเนี่ยมันเป็นตัวปรับสมดุลให้ประจุไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยเกิดการ
อืม
balance
ครับ
ทำให้พืชเนี่ยพอเวลามันจะไม่ว่าจะไปดูดสารอาหารดูดน้ำดูดแร่ธาตุเนี่ยมันก็จะมีตัวเหนี่ยวนำเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
ที่ทำให้ตรงไปสู่ direct ของรากได้มากขึ้น
อ๋อนะฮะ
อันนี้คือไฮไลท์เลยครับ
เห็นว่ามีการพิสูจน์ขนาดที่เรียกว่าดึงออกมารากนี่มันมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจน
ยาว ใช่ครับยาวมาก
พออธิบายให้คุณผู้ชมทราบเนี่ยบางท่านพี่น้องเกษตรกรจะได้เห็นภาพออกมานิดหนึ่งฮะว่าเป็นยังไงครับ
โดยปกติของเกษตรกรเนี่ยที่ใช้สารเคมีมากๆเนี่ย
ครับ
ครับ
ต้นข้าวเนี่ยรากข้าวเนี่ยจะไม่ลงถึงพื้นไม่ลงใต้ดินนะมันจะออกมาแผ่อยู่ข้างนอก
อืม ฮะแล้วผล
แล้วเวลา
ครับ
ออกรวงเนี่ยเวลาหน้าเกี่ยวเนี่ยเวลาลมแรงๆมาเนี่ย
อา ครับ อา
ก็จะล้มกันหมดเลย
อ๋อ
แต่ต่างกับของที่ใช้สารแทนคุณบัวหันษา
ครับ
รากมันจะลงไปลึกมากแล้วกอมันใหญ่มากใหญ่แบบคือดึงยากอะ
คือดึงกันมาคือถ้าเห็นพิสูจน์กันมาได้ก็คือดึงมาเห็นชัดๆเลย
ยาวเลย
ชัดๆ
ว่ารากมัน
ยาว
เลยยาวๆเลยนะ
ยาวเลย
ใช่ครับ
ครับแล้ว
อ๋อ
เคยมีเกษตรกร50ไร่เนี่ย
ฮะ ครับ
เขาใช้แค่10ไร่เนี่ย
ครับ
อีก40ไร่เนี่ยไม่ได้ใช้
ฮะ
ทั้ง40ไร่เนี่ยล้มหมดเลย
ข้าวล้มหมดเลย
โอ้โฮ
แต่10ไร่เนี่ยมันแข็งแรงมาก
ตั้งขึ้นมา
ฮะ
ตั้งตรงเลย
เหลือเชื่อ
โอ้โฮ
เวลาเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวง่าย
ฮะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้พี่น้องบางคนบอกว่าแหมปัญหานี้ไม่รู้จะเกี่ยวได้จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนปัญหาอย่างหอยเชอรี่มันแก้ได้เหรอครับ
คือจริง
แต่เกษตรกรที่ใช้ก็ไม่มีนะหอยเชอรี่
คืออย่างนี้พวกแมลงพวกเนี้ย พวกแมลงไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยเป็นหอยเชอรี่เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหตุผลที่มันขึ้นเยอะเพราะว่าตัวต้นไม้มันไม่แข็งแรงมันก็เหมือนกับคนที่ป่วยอ่ะ
ฮะ ครับ อา
คนป่วยแต่รับแต่เคมีเคมีเคมีใช่ว่าเคมีจะทำให้สุขภาพแข็งแรงนะมันทำให้หายเจ็บในช่วงเวลานั้น
ครับ ครับ อืม อ๋อฮะ
แต่จริงๆแล้ว ภายในโครงสร้างของร่างกายเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเลยมันก็เกิดแมลงเข้ามาได้พอมันไม่เหมือนมีภูมิคุ้มกันนะครับ
ครับ อืม ฮะ อ๋อครับ
ต้นไม้เนี่ยมันต้องการ1รากลึก
อืมครับ
ลงดินลึกๆ2ลำต้นแข็งแรง
ครับ ครับ
3ใบมีคุณสมบัติที่ถูกต้อง
ฮะ ครับ
รวงข้าวเนี่ยมันสามารถรับจำนวนกอได้มากใช่ไหมครับตอนนี้พอมันใช้เคมีเนี่ยรวงข้าวมันก็น้อยอย่างที่
อ๋อ ครับ ครับ
ใช่ฮะ
พี่ยงพูดถูกเลยคือและรากเนี่ยมันไปทางแนวแผ่
อืม ฮะ
มันก็ทำให้มันไม่สามารถรับน้ำหนักของรวงได้เยอะ มันก็ต้องหยุดการเจริญเติบโตของมันเอง
อ๋อ ครับอ๋อเป็นอย่างงี้นี่เองนะครับโอ้โฮ
อันนี้แหละครับนี่คือไฮไลท์เลยถ้าใช้สารแทนคุณมวลสาร
การใช้สารแทนคุณมวลสารเนี่ยเป็นการรักษาหน้าดินแบบยั่งยืน
ครับ
ครับ
ทำให้ดินมันร่วนซุยตลอดเวลาไม่ใช่ว่า
ครับ
พอใส่แล้วปุ๊บเพื่อที่จะเหมือนที่ป๊อบบอกว่าเหมือนคนไข้อะฉีดยาเพื่อที่จะให้อยู่ต่อแต่ของเราเนี่ยไม่ใช่อยู่ต่อคืออยู่และอยู่อายุยาวเลย
อืม ครับ ฮะ ฮะครับ อ๋ออยู่แบบยั่งยืนแล้วก็มีผลผลิตให้ต่อเนื่องด้วย
นะฮะ ยั่งยืน ใช่ครับ
นะครับอา
เรามีงานครับคุณตี้ครับเดี๋ยวฝากโปรโมทนิดนึงครับ
เป็นยังไงครับ ครับ
วันที่ 30 31 และวันที่ 1 สิ้น
อ่า
ครับ
เดือนนี้นะครับมีนานะครับเรามีงานชื่อว่าเกษตรสบายเอ็กซ์โป
ฮะ เกษตรสบายเอ็กซ์โป
ใช่ครับเราจัดมหกรรมตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับพี่น้องชาวกรุงเทพเลยนะที่อยากจะมีอาชีพเสริม
อา ครับ ครับ
นะครับวันนี้เรามองหาธุรกิจเรารู้สึกว่าโอ้โหการทำงานประจำนี่มันไม่ไหวนะ
ครับ
ใช่ไหมครับกลับบ้านไปสิ้นเดือนปุ๊บโอ้โหเงินหมดกระเป๋าละ
อา
นอกจากเงินหมดกระเป๋าแล้วตื่นเช้ามานี่ก็รถติด
ครับ
รถติดด้วย
โอ้รถติดกว่าจะมาถึงไปถึงงานก็ติดเครียดทำงาน
อืม โอ้โฮ
ครับ
ก็เครียดตอนเย็นกลับมาติดอีกแล้ว
อาครับ อ้าวโอ้โฮไม่ไหวเลย
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาทำงานเกี่ยวกับธุรกิจแบบส่วนตัวดีกว่า
ครับ ครับ
ก็ฝากนะครับใครที่อยากมีอาชีพเสริมวันนี้พี่ยงเนี่ยพร้อมลุยนะครับด้วยนโยบายที่พี่ยงบอกเสมอนะครับว่าเราจะสร้าง 10,000 ครอบครัวให้มีรายได้เดือนละ 50,000 บาท
ครับผม
ให้กับทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานกับเราครับ
ครับ
ฝากนิดหนึ่งวันที่ 30 31 มีนาและ 1 เมษาเกษตรสบายเอ็กซ์โปนะครับที่เมืองทองธานี
อื ม
ห6
เชิญชวนพี่น้องทั้งประเทศนะครับไปชมกันไปชมเกี่ยวกับการเกษตรไปดูผลิตภัณฑ์เกษตรทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับ
นอกจากนั้นยังมีคอนเสิร์ตให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วย
ครับ
โอ้โฮ
มีศิลปินอย่างเขายิ่งยงยอดบัวงาม
เขาโอ้ย
อ๋ออันนี้มาแน่นอน
<laughs> แน่นอนครับจินตลาพูนลาภคุณคริสตี้โจนัสหรือจะเป็นกระแตโฟทีนและก็ศิลปินอีกมากมาย
นะครับ ครับ โอ้โฮ ชื่อดังเลยนะครับ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนอีกอย่างหนึ่งคือคนที่เสียงดีอย่าเก็บเสียงเอาไว้ในตัว
ครับ
อาจจะเป็นศิลปินในบริษัทบัวงามอินเตอร์เนชั่นแนลก็ได้นะ
เอาละครับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะติดต่อขอข้อมูลกับทางบริษัทนะฮะโอ้ตอนนี้เตรียมกระดาษปากกาเรียบร้อยแล้วนะฮะอยากจะจดนะฮะไปร่วมธุรกิจสร้างโอกาสต่อยอดสร้างรายได้นะครับให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรทำอย่างไรได้บ้าง
ครับ โทรมาเลยครับคุณผู้ชมครับจดเบอร์เลยนะครับ 0814326432 ครับหรือที่เว็บไซต์นะครับ www.givesiam.com ครับ
ครับผม
ครับมีเวลาเปิดปิดทำการยังไงไหมหรือว่าติดต่อได้ตลอดยังไงวันไหนครับ
โทรได้เลยครับเบอร์ผมเองนะครับโทรมาหาผมเลยนะครับ
โอ้โฮ 7 วันไม่หยุดเลย
โทรมาตลอดครับได้ครับ
ได้โอ้โฮคุณผู้ชมครับ
ทำยังกับป่ายางนะ24ชั่วโมง
ใช่ครับ
โทรไม่ติด
ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันนะแต่ว่าวันนี้หนึ่งเดียวสำคัญก็คือเพื่อพี่น้องชาวเกษตรกรไทยนะครับในนามของบริษัทแทนคุณแผ่นดินสยามที่วันนี้ตั้งใจในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรโดยเฉพาะนั่นเองคุณผู้ชมสนใจติดต่อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่คุณปริญญาได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับหมดเวลาลงแล้วครับในช่วงของการสัมภาษณ์ในช่วงนี้แล้วก็การสนทนานะครับวันนี้ผมพร้อมและแขกรับเชิญทั้ง3ท่านต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ